ครับ สวัสดีครับ
ตลาดเรียกได้ว่าใกล้ถึงแนวรับที่พี่ให้ไว้เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะ
ครับ ก็ สำหรับ
เมื่อเช้าให้ไว้ 1,360
ครับ ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะมา rebound สักหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนจะ
ค่ะ
อ่อนตัวลงต่อนะครับ ก็ยังมอง ส่วนของภาพรวมตลาดก็คือเป็นรอบของการกลับมาถดถอยนะครับ แนวรับเป้าหมายรอบนี้ก็คือ2แนว
ค่ะ
1360 แล้วก็ถัดไป อยู่ที่ประมาณ 1350 นะฮะอันนี้การ
ค่ะ
trading ก็คือมันก็ได้แหละ แต่มันอาจจะแบบ คือ ความน่าจะเป็นในการที่มันจะขาดทุนหรือ cut loss เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมากกว่าการชนะ เพราะว่าตลาดมันภาพรวมมันเป็นการถดถอยนะครับทำให้ บางตัวที่ขึ้นมา หรือว่านิ่งๆ ถ้าตลาดลงต่อมันก็จะเริ่มมีแรงขายซ้ำลงมาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ทำให้ถ้า
ค่ะ
trading เนี่ยก็เหมาะกับเหมือนกับว่าผู้รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยนะครับ ที่แบบ เข้าออกเร็วหรือว่าแบบ cut ก็ต้อง cut นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าภาพตลาดมันก็ยัง ดูไม่ค่อยดีนัก แล้วก็ประเด็นอาจจะรอคืนนี้นะฮะในส่วนของถ้อยแถลงของประธานเฟดแล้วก็ ECB นะครับ ถ้าหากว่า มีในเชิงบวกเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นเฟดก็คือ ยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ ส่วน ECB ก็อาจจะเปิดโอกาสสำหรับการใช้มาตรการเพิ่มเติมเข้ามา ก็อาจจะทำให้ ตลาดต่างประเทศทั้งยุโรปสหรัฐมัน ฟื้นตัวได้ แล้วก็จะดีต่อตลาดภูมิภาค
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้รวมถึงในส่วนราคาน้ำมันดิบด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ เริ่มฟื้นตัวมาละจากประมาณ 35 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะขึ้นมาหาแถวประมาณสักช่วง 39 ถึง 40 เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
นะครับ สำหรับ ภาพของตลาด คือตอนนี้อาจจะเริ่มมีการ rebound ผมยังมองในทาง rebound นะ
ยังมอง rebound อยู่นะคะ
โอกาสที่จะ ครับในทาง rebound ก็คือถ้าประมาณแนวกรอบล่าง 360 1365 นะครับ อาจจะเริ่มมีการ ฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แต่ที่ทางในรวมยังไม่ค่อยดี นะครับ
ค่ะ
ฮะส่วนหุ้นที่บอกไปตอนเช้านะฮะก็จะมี
ไอเฟก
ไอเฟเกอร์มันก็เริ่มย่อมาแล้ว เพราะว่าอาจจะใครมีขายไปก่อน
ค่ะ
นะครับต่ำกว่า 7.25 ละ นะฮะน่า
ค่ะ
take profit ส่วน SMT ก็ยังถืออยู่นะครับ ถ้ามันไม่ต่ำกว่า แนวรับที่บอกไปนะครับ
SMT ค่ะ
736 SMT ส่วน
SM
EPG ก็ยังได้อยู่นะครับ
EPG ค่ะ
ก็ ตามที่บอกไปนะครับก็คือถ้าไม่ต่ำกว่า13.1 ถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ
EPG 13.2 อะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ ตัวแนะนำใหม่ดูMTLS ละกัน นะครับราคาพักตัวมาพอสมควรเลย
MTLS ค่ะ
นะฮะแล้วเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัววันนี้วันแรก ก็
อืม
รับประมาณสัก20 บาท
20 บาท
20 บาทแล้วก็ ต่ำกว่า แล้วก็ 19.4 คัทลอส
อืม
นะครับแล้วก็ด้านบน ได้ประมาณบาทหนึ่ง21 บาท
21 บาทนะคะ
ครับตัวMTLS
อืม
นะแล้วก็ ถ้าตัวถือยาวๆหน่อยก็ยังเป็นBTS
แนะนำเทรดยังไงดีคะเทรด
ก็ยังได้อยู่นะครับก็ยังชอบอยู่ก็ ผลการดำเนินงานฟื้นตัวแล้วก็ ช่วงประมาณ พฤษภามิถุนาจะมีปันผล เข้ามาอีกประมาณ30
ค่ะ
ตังค์ นะฮะ
อืม
ก็ถือยาวหน่อยได้ตัวนี้นะครับ BTS ส่วน
อืม BTS
ตัวอื่นๆก็อย่างโรบินที่เคยนำมามันก็ถึงแนวต้านแล้วนะที่ประมาณ53 บาทเริ่มย่อแล้วก็ขายนะครับใครมีอยู่
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ครับส่วนตัว
ค่ะ
ในส่วนของซีรีส์
อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่เอกภาวินคะมีตัวหนึ่งซูเปอร์เห็นเมื่อเช้า
ครับ อ๋อครับ
ซูเปอร์
ซุปเปอร์ก็แนวที่ 1.22 นะครับ cut loss ถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
นะฮะคือถ้าผมบอกผิดพลาดไป บัตร ช่องก็ขออภัยด้วยเพราะบางทีผมจำของเก่าไม่ได้
อา
นะฮะเดี๋ยวจำได้คร่าวๆเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเปิดดูมันต้องเสียเวลาดูนิดนึงนะฮะ
อืม
ก็อย่างซุปเปอร์เนี่ย ใช่ครับ 1.22 นะครับถ้าต่ำกว่า
1.22 นะคะ
cut loss นะครับผมฮะ
อืม ได้ค่ะ
ที่ถ้าใครยังไม่ซื้อเลยฟังวันนี้ถ้าจะเข้า trading ก็เป็น MTLS
MTLS ค่ะ
นะครับตัวหนึ่งครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือ19.4
โอเค
cut loss แนวต้านด้านบนประมาณ21 บาท
ค่ะ
นะครับซื้อ20 บาท
อืม
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ซีรีส์ M
ค่ะ
ซีรีส์ M16 นะครับก็ ไม่จะรอให้มันขึ้นมาหน่อยแล้วมันค่อย open short นะแล้วลงต่ออีก
อืม
ก็ถ้า ตอนนี้ถัดไปมีที่ประมาณ 845 แนวรับถัดไป
845แนวรับถัดไปนะคะ
นะครับ ฟิวเจอร์ถ้าเกิดจะเปิดเลยเนี่ย ดูเด้งมาสักประมาณใกล้ๆ860
อ๋อ
นะครับ860แล้วก็ สูงกว่า865 cut loss
865 cut loss ค่ะ
ครับ ถ้ามันเกินมา865แสดงว่ามันอาจจะแบบมีการ rebound ที่มีนัยยะแล้วอาจจะ cut ไปก่อน
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ ถ้าใครจะสนใจเปิดเลยก็จะรอวันพรุ่งนี้ใกล้ๆ860แล้วเปิดแล้วก็สูงกว่า865 cut loss นะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่845นะครับตัว
ค่ะ 845
ซีรีส์ M16
CVM ค่ะ ทองคำล่ะคะ
ส่วนทองคำ ก็ เป็นยังอยู่ข้าง Open Long นะครับ
อืม
โดยถ้าตอนนี้ก็คือ ถ้าจะขึ้นต่อได้เลยเนี่ยไม่ควรจะย่อลงมาต่ำกว่า 1,220 เหรียญละสำหรับตัว Spot Rate นะครับก็ใช้
ค่ะ
บริเวณนั้นเป็นจุด cut loss ละกันสำหรับการเปิด Open Long นะครับด้านบนก็
อืม
ถ้าผ่าน10ไม่ได้ถัดไปอยู่ที่ประมาณ1260
ค่ะ
นะครับครับผม
ได้ค่ะพี่เอกภาวินขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ